โอ้โห วันนี้พามาชมสวนอุปกรณ์ไฟฟ้าของน้าเล็กฮะนะ เนี่ยไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะ ไม้สวยๆจากไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กนะ เรื่องของการนำเอาสิ่งที่เหลือใช้สิ่งที่มันใช้ไม่ได้แล้วนะเอามาใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง ยืดอายุการใช้งานว่างั้นเถอะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆสวัสดีครับก่อนที่จะนอนก็มาดูต้นไม้ให้สบายใจก่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นโซนสวนที่แบบว่า จัดโดยอุปกรณ์ไฟฟ้านะ มีทั้งหม้อหุงข้าวมีทั้งกระติกน้ำร้อนนะ เนี่ย สวยๆนะ หม้อหุงข้าวดูสิฮะ ให้ดูว่าอายุการใช้งานเท่าไหร่ สนิมเพียบละนะ แต่ก่อนที่จะลาจากโลกไปนะหรือว่าย่อยสลายไปก็ สร้างคุณค่าให้กับโลกอีกครั้งหนึ่งนะ ลดภาวะโลกร้อนสักหน่อย เนี่ย มาเป็นกระถางต้นไม้ให้น้าเล็กซะ ก็ยังใช้ได้อีกนานนะ จนกว่าที่จะบุบสลายย่อยสลายกลายเป็นสนิมให้หมดนะ นี่แหละ ใช้ให้คุ้มฮะใช้ให้คุ้ม นั่นแหละก็ใช้ปลูกกับต้นอันนี้เป็นออมนาคนะกับออมทองใส่ด้วยกัน นะ เป็นออมนาคฮะออมนาคอย่างเดียว เนี่ยแล้วก็มี ตะแกรงอย่างดีนะเผื่อว่ามันขึ้นสูงขึ้นมาจะได้ เป็นฉากหลังและเป็นจุดเกาะของมันด้วยนะ มาฝั่งซ้ายก็เจ้าแตงโมนะ อยู่กับ กระติกน้ำร้อนเนี่ยนะ ถัดมาก็เนี่ยแหละ ฤาษีผสม เนี่ยก็เป็นสวนรีไซเคิลนะใช้คุ้มแน่นอนนะ อยู่กับน้าเล็กเนี่ยคุ้มสุดๆมาดูฝั่งขวามั่ง อันนี้ก็เป็น กาต้มน้ำร้อนมาฮะ อันนี้ก็เป็น เปปเปอร์หยก นี่นั่นเลยก็ ชำได้สวยงามแล้วนะเปปเปอร์หยก แล้วก็ เจ้าฤาษีผสมอีกต้นหนึ่งนะอีกหนึ่งสายพันธุ์ ก็มีแต่สวยๆงามๆนะ นี่แหละรู้จักใช้ประโยชน์จากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะให้คุ้มค่าที่สุด ก็สามารถที่จัดเป็นสวนได้นะเป็นมุมกาแฟได้นะ นี่แหละความสุขของน้าเล็กก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ เราไม่ต้องการอะไรมากมายนะ เราอยู่กับ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราแล้วทำให้ สิ่งรอบตัวเรานั้นมีคุณค่านะ แม้ว่าราคาก็จะไม่ได้อะไรมากมายแต่เราสร้างคุณค่าให้เขา มีมากขึ้นนะ และเราก็เก็บเกี่ยวเอาความสุขจากสิ่งเหล่านี้ นี่ฮะ เป็นไงฮะ เห็นแล้วมีความสุขนะฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็น้าเล็กก็ เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอให้หลับฝันดีกันทุกคน ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ